สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับผม ในวันนี้เราได้ทำการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผมหรือ LW ได้แก่ MARCUS RASHFORD นะครับผมซึ่งเป็นผู้เล่นจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแห่งศึกลีกของอังกฤษนะครับและทีมชาติอังกฤษนะครับ MARCUS RASHFORD นะครับมีความถนัดเท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 นะครับมีท่า skill move อยู่ 5 ดาวนะครับมีค่า OVR อยู่ที่130 นะครับผมรวมจากที่ stat บวก 20 นะครับ คุณสมบัติการเร่งความเร็วนะครับอยู่ที่ 165 นะครับความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 149 การทำประตูอยู่ที่ 160 นะครับ พลังการยิงนะครับ 158 การยิงลูกไกล 137 นะครับการควบคุมตำแหน่ง 137 นะครับการส่งลูกใกล้ 128 การส่งลูกไกล 127 นะครับการมอง 134 การเปิดบอล 133 นะครับ ฟรีคิก 107 นะครับการเลี้ยงลูกอยู่ที่ 145 การควบคุมตำแหน่ง 144 นะครับความว่องไว 167 ปฏิกิริยา 149 นะครับผม มี skill boost คือความว่องไวนะครับผม ส่วนมาคาเลขวานะครับมีความสูงอยู่ที่1เมตร86นะครับน้ำหนัก 70 กิโลกรัมมีความขยันในการบุกกลางมีความขยันในการตั้งรับต่ำนะครับมีคุณสมบัติฟรีคิกอันทรงพลังนะครับคุณสมบัติความเห็นแก่ตัวนะครับ คุณสมบัติการเลี้ยงเร็วนะครับผมมีคุณสมบัติเหนือชั้นและยิงประตูจากที่ไกลนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ